สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนเปิดไพ่สามใบในหัวข้อ ความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิท รักข้ามคืนแบบไม่ผูกพัน อ่า พูดง่ายๆกระชับกระชับคือ ได้นอนกับเพื่อนสนิท หรือมีความสัมพันธ์ สิบแปด บวกกับเพื่อนสนิท อ่า เราจะมาดูกันว่า ใจเราใจเขารู้สึกอย่างไร ใจเราเองรู้สึกอย่างไร ใจเขารู้สึกอย่างไร ความสัมพันธ์ดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูและอ่านไพ่กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอขอบคุณคำถาม จากน้องกิฟนะ อ่า ทำคลิปให้แล้วนะครับ น้องกิฟ อ่า โอเค น้องกิฟสงสัยในความรู้สึก อ่า แล้วเรามาเปิดไพ่ดูกันนะครับว่าความรู้สึกจะเป็นอย่างไร อันนี้ผมสับไพ่เรียบร้อย วางไพ่เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่ง โอเคนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง ใจเราเอง ใจเราเองอ่ะ ชอบไม่ชอบ ใบที่หนึ่ง แทนตัวเราเองนะ ตัวของเจ้าชะตา อ่าตัวเราเองเป็นยังไง ใจเราเองเป็นยังไง ชอบหรือไม่ชอบ หกไม้เท้า มีใจให้มานานแล้ว อืม ขอเอ่ยชื่อเลยนะ น้องกิฟเนี่ย มีใจให้เขามานานแล้ว เออ คบกันมานาน มีใจกันให้มานาน คือรู้สึกดีอ่า รู้สึกดี เพราะถ้าไม่รู้สึกดีก็คงไม่ได้คบกันเป็นเพื่อน อ่า เพื่อนคนเนี้ยเขาหกไม้เท้าอ่ะ ไพ่ใบเนี้ยคือลบชนะกลับมาแล้วแสดงว่าการที่น้องกิฟเนี่ยผ่านเรื่องราวอุปสรรคต่างๆมาได้อะมีเขาอยู่เบื้องหลัง มีเขาเป็นกำลังใจ มีเขาคอย support อยู่เบื้องหลัง ทำอะไรถึงผ่านฉลุยไม่ติดขัด อ่า ถ้าเป็นผมยังไม่ทราบว่าน้องกิฟคนนี้ทำงานหรือเรียนนะ ถ้ากำลังเรียนอยู่เนี่ย เขาจะช่วยเราในเรื่องการเรียน ประสบความสำเร็จจากความประสบความการประสบความสำเร็จในการเรียนมาจากเขาเขาช่วยติวช่วยหาหนังสือช่วยหาข้อสอบมาให้อ่าน อ่า แต่ถ้าเป็นวัยทำงานในที่ทำงานเดียวกัน เขาจะเป็น supporter เอ่อ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงอ่ะ เออ อารมณ์เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้เรามากกว่าอะไรประมาณนี้นะ คอยดูแลคอย take care เรา อ่า ต่อไปเรามาดูใจเขามั่ง เราดูใจเขาก่อน อ่า ใจเขาเป็น The Hierophant ใจของเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบอ่า ตัวเขารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ชอบหรือไม่ชอบ มันมันมันในใจเขาอะคิดว่ามันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะเขาพยายามทำอะไรทุกอย่างอะทำให้คุณฟินทำให้คุณรักทำให้คุณพึงพอใจ นั่นแหละคือความรู้สึกเขา ถ้าคุณคุณต้องการอะไรเขาพร้อมที่จะตอบสนองเขา คุณเขาพร้อมที่จะตอบสนองของคุณทันที เพื่อความสบายใจของคุณอ่า แต่เขาค่อนข้างจะเป็นคนรับผิดชอบมากอืมมีคนเป็นความรับผิดชอบมากคือในใจลึกๆแล้ว The Hierophant น่ะ มันตัวเขาไม่ใช่เป็นคนโสดนะแต่ตัวเขาอะดูรักษาลุคภาพลักษณ์อ่าอย่างนั้นมากกว่าเขาไม่ได้กระโตกกระตากเปิดเผยเป็นคนกระล่อนเจ้าชู้ไม่ใช่อย่างนั้นสุภาพเรียบร้อยแต่ก็แฝง แฝงไปด้วยแผนการลึกๆอ่าแผนการลึกๆเลยก็เขาชอบคุณนะแต่เขาก็บอกอะไรไม่ได้มากเพราะเขาก็ต้องดูปฏิกิริยาของคุณใช่ไหมอ่านะฮะเรแฟนก็จะออกประมาณแนวนี้คือการเรียนรู้การเรียนรู้ศึกษาดูใจ อ่าแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าประมาณนั้นอ่า ต่อไปที่ต่อไป ไอเนี่ยสำคัญเลยใบกลาง ความรู้สึกร่วมกันดีหรือไม่ดี อ่าเรามาดูกันไปพร้อมๆกัน อ่าความรู้สึกร่วมกันอ่าน้องกริปนะความรู้สึกร่วมกันนะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าคือคืออะไรจริงจัง ค่อนข้างจะจริงจังละงานเนี้ยไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่เพื่อนสนิทแค่ข้ามคืนหรือว่า ไม่แน่ใจนะว่าเคยมีสัมพันธ์แบบเนี้ย มากี่ครั้งแล้วแต่ทุกครั้งแล้วอ่ะคือการจริงจังคือทำด้วยใจไม่ได้ทำเล่นๆไม่ได้เอาสนุกสนานไม่ได้อะไร คือคือคือแฟนน้องเขาอะเขา มีความตั้งใจจริงอ่าเรียนรู้ดูใจตั้งใจ take care ดูแลทุกอย่างอะไรที่เราบอกต้องการอะ เขาเสิร์ฟให้หมดอ่าตัวเราเองเขาก็หนุนหลังอยู่อ่า มีใจให้มันด้วยอะไรด้วยมันถึงทำให้รู้สึกดีไงแต่มันติดตรงที่ว่า ติดตรงที่ใจเราอ่ะคิดว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทเออเขาเป็นเขาเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยแต่แต่ในที่เนี้ยไพ่เจ็ดไม้เท้า คือจริงจัง คิดว่าเริ่มจะจริงจังแล้วล่ะแต่ยังไม่รู้สึกตัวยังไม่ได้เอ๊ะเออยังไม่ได้เอ๊ะ เอ๊ะ มันต้องคือไงมันต้องพัฒนาไปยังไงวะอะไรประมาณอย่างนี้นะเพราะว่ามันเป็นเพื่อนสนิทมันเปิดเผยมากมันอะไรมากอ่ะเออมันไม่ได้แบบว้าคนนี้หล่อหวือหวาอยากได้มาครอบครองมันคนละอารมณ์กัน เออมันจะเป็นการเขาเรียกความรักความสัมพันธ์แบบซึมน้ำซึมบ่อทรายอ่ะเออซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยตกลงรักแล้วอะไรอะไรเงี้ยเออทั้งทั้งที่ที่ผ่านมามันก็รักกันไปแล้วไง อืมรู้สึกดีไปแล้วแต่ไม่ได้เรียกว่าความรักแค่นั้นเองยังเรียกว่ารักแบบเพื่อนหรือหรือหรือคำคำที่โบราณเขาบอกไว้อะเป็นเพื่อนรักก่อนเป็นคู่รักอ่าประมาณนี้คู่ของน้องกิฟจะเป็นประมาณนี้นะ โอเค จบคำพยากรณ์กับวิธีการดูไพ่สามใบอ่าความสัมพันธ์ กับเพื่อนสนิทรักข้ามคืนแบบไม่ผูกพันจริงๆไม่ได้ผูกพันหรอกเราอะเราอะเราน้องกิฟอาจจะรู้สึกว่าไม่ผูกพันแต่ แต่ถ้าดูลึกๆจริงๆอะมันคือความจริงจังที่ตั้งใจอ่า โอเคโอเคขอฝากไว้กับ นี่นะ รักไม่ผูกพันแต่เป็นความจริงจังที่ไม่ตั้งใจโอเคจบคร่าวๆประมาณนี้ ใครมีปัญหาใครมีข้อสงสัยในการอ่านไพ่การวางไพ่อ่ามาคุยกับผมได้ผมใจดีนะอ่าโอเคมีช่องทางการติดต่ออ่าโอเค แล้วผมถ้าว่างนะช่วงนี้ถ้าว่างผมจะทำคลิปอธิบายให้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ